ยอดแรกแหกหมานจ้ะ
โอ้ อัวอัวเลย
ป๊าด พี่น้องเบิ่ง
ป๊าด สองยอด
นี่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 
สาม สี่
ขึ้นงามๆเลยพี่น้อง
ป๊าด ยาย ก้อนนี่แหม
มาเบิ่ง เอิด นี่พี่น้อง
หน่อไม้ไผ่ป่าเด้อค่ะนี่
ยอดใหญ่ๆเลย นี่ หมานๆเลย
เอาตัวไหนก่อน
เออ นี่ละ ใกล้ๆนี่ละ นี่
อืด ยอดเลย
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน มื้อนี้อีสานสะออนเดย์พาพี่พาน้องมาเลาะหน่อไม้เด้อจ้ะ หน่อไม้ไผ่ป่า ริมมูลจ้ะ อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ หมานแล้วจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งนี่ ยอด
ป๊าด ยอดใหญ่เนาะยายเนาะ
มาเบิ่งสิพี่น้อง ตั้งจุกวะ
เอ้ย
หมานแล้ว หมานแล้ว เข้ามา
หมานแล้วจ้ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ มื้อนี้พามาเลาะหาหน่อไม้ริมมูลเนาะยายเนาะ
จ้า
ริมฝั่งมูลค่ะ จักสิได้หน่อไม้ไผ่ป่าทั้งหน่อไม้ไฟนำแล้วเนาะยายเนาะ
จ้า เลาะหาไปเรื่อยๆจ้ะ
เลาะหาไปเรื่อยๆ เอ้า จัดการ
มา เอ้า หมาน นี่จ้ะ
โอ้ย
ยอดแรกแหกหมานจ้ะ
โอ้ อัวอัวเลย
หมานแล้ว มาเข้า ไป ต่อจ้า
มองได้อีก
มาทางนี้ ทางนี้ อ้อมก็ อ้อมก็ พี่น้อง อ้อม
มื้อนี้พามามุดนำกันจ้ะ
อ้อมเลาะ อ้อมเลาะ
โอ้
เบิ่งตัวนี้ ป๊าด พี่น้องเบิ่ง
ป๊าด สองยอด
นี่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 
สาม สี่
ขึ้นงามๆเลยพี่น้อง
ป๊าด ยาย ก้อนนี่แหม
มาเบิ่ง เอิด นี่พี่น้อง
หน่อไม้ไผ่ป่าเด้อค่ะนี่
ยอดใหญ่ๆเลย นี่ หมานๆเลย
เอาตัวไหนก่อน
เออ นี่ละ ใกล้ๆนี่ละ นี่
ไผ่ป่าของแท้ น้ำไหล
<laughs> ขึ้นจนยาวพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้ได้บ่
ได้ นี่ นี่ งามๆเลยนี่ นี่ ตัดอันนี้
นี่
นี่ เบิ่งยอด
นี่
เอิด อีกยอดหนึ่งพี่น้อง นี่ อันนี้เต่าเพิ่นกำลังขึ้น นี่ หลายยอดเลยเด้อ
ยอดใหญ่ดีเนาะยาย
จ้ะ เต่า ดังดินพี่น้อง ดังดิน
ไหน
นี่
ดังดิน เอาได้บ่
นี่ดังดินค่ะ เสียบเอาจังหน่อย
เสียบเลย
อ่อนๆ นี่ ต้มหวานๆพี่น้อง ต้มน้ำพริกนี่หวาน
สิขึ้นอีกอยู่เด้ หน่อนี่
มองหันสิตุ้นๆ ส่งสักทีเดียวมั้ง
มีบ่ ตุ้นๆ เคลียร์เบิ่งจ้ะ
ก็เคลียร์ๆ มันก็สางบ่
เดี๋ยวถอยก่อน
โอ้ย นี่
กอเดียว
กอเดียวเลยนะ
อ้อมกอ
นี่ก็ได้อยู่เด้
ได้บ่ เอาไปขอ ไปเอาขอพะเนาะ
อ๋อ นี่
ใส่
เป็นหอนี่เด้
เอาได้ตัวน่ะ ยอดบักงามหนึ่ง
ขาเฮาออก โอ้ กอไม้จ้า ข้างหลัง อู้ย มันมันๆ พี่น้อง นั่นยอดหนึ่ง
ไป ยายนำไปเลย
มา เฮามา นี่ เห็นบ่ ข้างๆ กัน
โอ้โห สองบนตัวน่ะ
ใส่
ยอดหน่อย
เอาแต่ยอดใหญ่
เอาตัวใหญ่ปะ
จ้ะ เดี๋ยว
เอามีด เอาแนวตัดปะ
หนาม หนาม
<laughs> เอาเร็วบ่ได้เด้อจ้ะ หนาม
บ่ได้ถุงมือเลยนี่นะ
อ้าว
เอาหักเอาเลย เอาซ้ำเอาได้
เข้าไปข้างในนะมีบ่
ขึ้นข้างบน อ้อมไปข้าง
ฮาด นั่งดินจ้ะ นี่กำลังขึ้น
อวบๆ อ่อนๆ โอ้
แดดส่องพอดี
หนามก็กอหัวบ่
แน่
<laughs> หนามก็กอหัว
เตา
ยอดนี่เป็นจังได๋เนาะ
กำลังพอดีตำ สอง
อ่อนๆ เลย
ยาย เบิ่งยอดนี่
โอ้ ยอดนี่ เบิ่งพี่น้อง
ข้างในมีบ่ นั่นดิข้างใน
ใส่
โอ้ กำลังดันขึ้น
ยังดี ตาเต่า
เอาได้บ่ ลองบ่
ตาเต่าคืออยู่ไหน
เห็นบ่ล่ะ
บ่ได้หาเสียม นี่เสียบไปบ่
โอ้ย อ่อนๆ
ได้อยู่บ่ ปลาเฮา
มาหน่อไม้กำลังขึ้นเนาะจ้ะ งาม ยอดนี่ยาย
ยาวแฮงพี่น้อง
เป็นยาวจ้ะ ไปเอาขอเพิ่นเนาะ โอ้ย อ่อน
มา
มา
โอ้
แน่ คือจังเห็นยอดหน่อยอยู่หั่น บ่เอาบ่
เอาบ่ หน่อยแฮง นี่ ใน มื้อนี้มีแต่ยาวๆ เด้อพี่น้อง พี่น้องเอ้ย พี่น้อง <laughs> ยาวๆ ใหญ่ๆ อันนี้ยาวครับ ยาวนี่
ก็มีขึ้นแหนงยาว หักเอาเลย จ้ะ ได้บ่ล่ะ
ได้ก็สูงแล้ว อึด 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 นี่
หมดยัง
พูน ยังอยู่พอ
สามหน่อ สามใหญ่ๆ
ได้อีกหน่อหนึ่ง
อืด หยอดเลย อ้าย ตาเต่าบ่ยาย
จ้ะ สอง
นี่ เดี๋ยวค่อยถอยก่อน เออ จ้ะ
อันนี้ก็ได้
ริมมูลของแท้
ของอีกที
น้ำเด้อค่ะนี่ มีแต่น้ำ
นะ
เย็นดีอยู่เนาะยายเนาะ
จ้ะ
น้ำมูลเป็นอ้ายขึ้นมา โอ้ย เดี๋ยวๆ เอานี่ก่อน อ้าว มื้อนี้หมานตัว <laughs> มาโทมเพิ่นกำลังขึ้นพอดีเนาะ
ขึ้นยาว อันนี้สั้นเด้อพี่น้องเอ้ย ตัวสั้นตัวยาว
ป่านี้บ่ได้มาโดนเติบเนาะ จ้ะ กำลังว่าฝนตกลองพากันมาเลาะเบิ่งจ้ะ หมานพอดีเลย
แทงหญ้าได้เด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันหก
น้ำก็แหลม
น้ำก็พอน้ำ
น้ำแหลม
ถุงมือก็บ่ได้มา ระวังน้ำ ต่อจ้า
มีอีกบ่
โอ้ อยู่ในไหน โอ้ เดี๋ยวสิเขาไปเอา เดี๋ยวตามไปบ่ได้หรอก
เสียงปลาบอด อ่ะ บ่ หักเอาแหนงเพิ่นค่ะ งามๆ เลยจ้ะ
ยอดหนึ่งแทงไว้เด้อพี่น้อง มันอยู่ในแฮง นี่ต่อเพิ่น คู่เพิ่น
นี่ ตัวนี้กำลังสิขึ้นใหม่เนาะ โอ้ งาม
ต้นน้อย โอ้ อ่อน
เห็นเราต้องเอา มันเข้ายาก
ได้หมุนมาแล้ว
ได้บ่
ได้บ่เนาะ ได้บ่ ได้เสียม ต่อ
เอ๊ะ ยอดนี่
น้ำพี่น้องเอ้ย
เออ น้ำของแท้
เป็นแนวงาม
งามจ้ะ
แต่ว่าน้ำนี่ บ่ค่อยได้พี่น้องเอ้ย ตัวสีแดงมา เกาะ เอาโปดก่อนน้ำ <laughs> มีแต่น้ำปวด
อ่ะ ไป
เอาเกาะก้นก็พอน่ะ
ไป อวย
โอเคเลยจ้า
อวยแล้วจ้ะ ฮ้อนเนาะยายเนาะ สู้บ่ไหวแล้ว อากาศฮ้อนเฮาก็ต้องระมัดระวังเจ้าของนำเนาะ
ย่านฮีทสโตรก
แม่น <laughs> หาแต่พอกินจ้ะ
พยายามหมู่พี่น้องเอ้ย
หาพอกิน ไป อวยกันจ้ะ โอ้ ริมน้ำ เห็นน้ำไวๆ พุ้น
จ้า มื้อนี้มาหาหน่อไม้ไผ่ป่า หมานๆ พี่น้อง หมานอยู่จ้า มีแต่ยอดใหญ่ๆ แต่แกงอยู่เด้อจ้ะนี่ เดี๋ยวอวยกลับแล้วจ้ะ
ยอดใหญ่ยอดอัวดีเนาะยายเนาะ
จ้า
ค่ะ กำลังออกเลย ถืกฝนใหม่จ้ะ ไป คลิปนี้เฮาลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามเป็นกำลังใจช่องอีสานสะออนเดย์ในเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการติดตามค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ มา นั่งเซามีแฮง ฮ่มไม้ ตีนภูค่ะ นี่มาแวะเบิ่งภูนำเนาะยาย
จ้ะ
มาเลาะเบิ่งค่ะ เผื่อมีอีหลอกมีหยังออกค่ะ สักแป๊บหนึ่งก็จะกลับ <laughs> เผื่อมีแนวใดอีกค่ะ
จ้า
ไป ลาไปก่อนค่ะ